พี อี จี คืออะไร พี อี จี หรือ Percutaneous Endoscopic Gastrostomy คือการใส่สายอาหารทางหน้าท้อง เป็นหัตถการที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานอาหารทางปากได้ตามปกติ โดยแพทย์จะใส่สายอาหารผ่านทางผนังหน้าท้องเข้าสู่กระเพาะอาหารโดยตรง การให้อาหารทางหน้าท้องนั้น ไม่เพียงช่วยให้ผู้ป่วยได้รับสารอาหารที่เพียงพอและเหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของการสำลักและการติดเชื้อทางเดินหายใจ เพิ่มโอกาสการฟื้นตัว และช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้ป่วยที่เหมาะกับการใส่ พี อี จี ได้แก่ ผู้ป่วยที่มีปัญหาในการกลืน dysphagia เช่น ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบประสาท ผู้ป่วยมะเร็งช่องปาก คอ หรือหลอดอาหาร ผู้ป่วยที่ต้องให้อาหารทางจมูก เอ็น จี Tube เป็นเวลานาน เพราะการใส่ พี อี จี ช่วยลดความเสี่ยงจากการระคายเคืองของสาย เอ็น จี ได้ ผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานอาหารได้เอง หรือรับประทานได้น้อย เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อม ผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเป็นเวลานาน ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤต หรือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่ การดูแลผู้ป่วยใส่สาย พี อี จี หลีกเลี่ยงการขยับสายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังใส่สาย พี อี จี และดูแลสายให้อยู่ในลักษณะสายตั้งฉากกับผนังหน้าท้อง หลังครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากแผลมีเลือดซึม ให้ทำความสะอาดแผลด้วยสำลีชุบน้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน และวางผ้าก๊อซใต้แผ่นกั้น ตรวจสอบตำแหน่งของสายและลักษณะแผลทุกครั้งที่ทำความสะอาดแผล เฝ้าระวังสัญญาณการติดเชื้อ เช่น บริเวณแผลบวม แดงมีหนอง ระมัดระวังการดึงรั้งของสาย การให้อาหารทางสายหน้าท้อง จัดท่าผู้ป่วยให้นั่ง หรืออยู่ในท่า Fowler's position อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ตรวจสอบปริมาณอาหารที่เหลือค้างในกระเพาะอาหาร หากน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ให้ฟีดมื้อนั้นได้เลย แต่ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ให้เลื่อนฟีดมื้อนั้น สามสิบ นาที แล้วตรวจสอบคอนเทนต์ซ้ำอีกรอบ ให้อาหารในอัตราช้าประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อมื้อ หลังให้อาหารเสร็จให้ผู้ป่วยนั่งพักในท่าเดิมอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาที Tricks and Tips การหมุนสาย พี อี จี สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยป้องกันสายติดแน่นกับช่องทางเปิดระหว่างผนังหน้าท้องกับกระเพาะอาหาร การพยาบาลเมื่อ พี อี จี หลุดให้ใส่สาย Foley's Cath ขนาดใกล้เคียง และรายงานแพทย์ทันที ทั้งนี้อย่าลืมเปลี่ยนสาย พี อี จี ทุก หก เดือนกันด้วยนะคะ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ